สวัสดีค่ะ มาดามKhonKean พาพี่น้องเฮามาเที่ยวขอนแก่นเนาะค่ะเนาะมากินลาบกินก้อยพี่น้องเอ้ยมาจ้ามากินลาบกินหน่อย มากินลาบกินก้อย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้โห เก่งมากพี่น้อง มากินลาบกินก้อยเนาะค่ะเนาะ มายามพี่ยามน้อง มาพาคุณยายมายามแม่นมเนาะแม่ยกแม่นมของเราคุณน่ะนั่งคุยกันแวบๆอยู่พุ่นน่ะ จ้ามาเบิงหน้าตาอาหารเฮา เนื้อทอดแดดเดียวค่ะ กับแจ่วเพีย ลาบเนื้อสุกจ้า ต้มขมจ้ะต้มแซ่บต้มขม โอ้โห แซ่บมากเลยค่ะ อันนี้ก็สิเป็นแจ่วเพียเนาะค่ะเนาะ มาจ้ากินข้าวนำกันจ้า มาจ้า แซ่บๆนำกันพี่น้อง
เนื้อเปื่อย
อันนี้ก็จะเป็นลาบสุกเนาะค่ะเนาะลาบสุก โอ้โห นานแล้วเด้เนาะที่บ่ได้กินลาบ
อะไร ขอโทษเป็นตัว
ผักจ้าผัก เนื้อแดดเดียวจ้ะ
โอ้ย ก็กินข้าวผัดมาแล้วเนาะ
อันนี้แซ่บพี่น้อง
จ๋าไม่ถึงก็กินเลย
โตไปยาก มันเต็ม
มาเลยปะ
ต้มพี่น้องต้ม
น้ำผ่าน
บอกคนพอหน่อยดิ อันนี้ลิ้นนะคะ
อื้อหือ
เออ
พี่น้อง ลิ้นย่าง
ชิมดู ลิ้นอร่อย
พี่น้องลิ้นย่าง โอ้โห เขาจิ้มกับอะไรเนี่ย แต่ว่าติดใจมาดามติดใจลาบสุกพี่น้องลาบสุกเป็นลักษณะลาบสุกพี่น้อง
ลิ้นนะคะกับลิ้น
เนื้อแดดเดียวเป็นแบบลักษณะฉ่ำๆพี่น้องเอ้ย
อ๋อจ้าพ่อแล้วเด้อค่ะ
อันนี้น้ำจิ้มแจ่วพี่น้องน้ำจิ้มแจ่ว แซ่บเนาะ ลิ้นย่าง ลองเบิ่งเนาะลิ้นย่าง ลิ้นย่าง
หืม
จิ้มแจ่วพี่น้องเอ้ย
ไม่ ลูกชิ้นกินของแม่หมดแล้วเจ๊
ฮะ
ลูกชิ้นอ่ะ
ถามพี่ภูพี่ภูเป็นคนสุดท้าย
เยี่ยม ติดใจลาบสุกพี่น้อง
กินเป๊ปซี่
ก็มีแข็งแม่ให้ตักคนอื่นด้วยแม่
ช้อนเฮเตอร์
สดน้ำต้มพี่น้อง
ใช้น้ำมันน้ำ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เอา ใจดำใช่วะ ใจดำจังเลย
การอยาก
วันนี้พี่ชี
เลมอน
ลิ้นพี่น้องลิ้น
ก็พี่นั่น
จิ้มเจ้า
ลามอะไรน่ะเหรอ
นะ
มือยังไง
แล้วขอกระดาษทิชชู่ให้แม่ดิ กระดาษทิชชู่ เนื้อ ติดมันพอไหมน้อง มีผักจิ้มหลายอย่างเลยจ้ะแต่ว่ามาดามกินบ่เป็นค่ะ พริกกระเทียมมาเป็นกระตาเลยค่ะ
กดแป๊บซี่มา เอากดแป๊บซี่มา ลิ้นฟ้าดิบ
ฮะ
ลิ้นฟ้าดิบ
แซ่บพี่น้อง
ขึ้น เขากินซูหรือกินดิบ แล้วเขาเอากินซู
พายาย มาหยามแม่นมจ้ะมาหยามแม่นมเคยเลี้ยงเคยดูแลเราตั้งแต่เราเป็นเด็กหน่อยพี่น้อง มาเห็นกันละกอดกันบ่ได้เห็นกันมาหลายสิบ 20 30 ปีบ่พี่น้อง เพิ่นก็เลยเห็นน้องกินตอนสู้กิน เคยเลี้ยงแล้วตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กหน่อยแล้ววะ คือติดใจ ติดใจเป็นลาบสุกพี่น้อง
โอ้แผนก โอ้แผนก
คือแจวขมเนี่ยคือดีงามมากเลยค่ะแจวขมเนี่ย บักลิ้นฟ้า เขาเจ้าเพิ่นฝานแบบว่า มาให้เป็นนี่เลยเด้อค่ะ
เอติ
ไหนไอติม เกียวก็บอกว่าตัวไอติม ไม่ใช่แหละ กี้แบบ
เพิ่นเป็นร้านขายลาบขายก้อยอยู่ริมทางไหมจ้ะ ติดถนนริมทางไงนะทางไปเส้นน้ำพองไหมจ้ะ แซ่บพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาเนาะกันเนาะแวะร้านลาตีค่ะลาตีลาบก้อยค่ะทางไปน้ำพองค่ะ แซ่บอีหลีค่ะแซ่บบรรยากาศ ก็สิบ่ค่อยมีคนหลายปานใดดอกค่ะพี่น้องเพราะว่า ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ค่อยแวะกินเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะพาพี่พาน้องมากินลาบมากินก้อยเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการกินอาหารในวันนี้ทุกๆวันสวัสดีค่ะ